แม้แต่จะร้อนระอุแค่ไหนนะฮะแต่ก็ยังมี เอฟ ซี นะฮะเดินทางมานะครับ <laughs> มีเด็กน้อยๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ มาจากที่ไหนครับ
มึงก็ลงอยู่จ้ะ
อ๋อบึงโขลงนี่เองนะฮะจุดธูปไหว้องค์ปู่ได้นะครับธูปเก้าดอกครับผม
ไหว้ไหว้ตรงนั้นแล้วยังไม่ได้ไหว้ตรงนี้
อ๋อไหว้สองที่เลยก็ได้ <laughs> ตอนนี้ดอกเฟื่องฟ้ากลับมาบานอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ พี่เสือเชื่อว่ายังไม่มีช่องไหนถ่ายให้ดูแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเอาตรงๆนะฮะ บานเต็มที่คือวันนี้นะวันแรกนะครับ โอ้สวยงามนะ สีชมพูบานเย็น สดมากเลยนะครับ สีชมพูอ่อนก็สวยนะฮะว้าวนี่นะมุมนี้เห็นองค์ปู่งดงามมากนะครับ โอ้โห รังมิมตอนนี้ก็หนึ่งฟุตแล้วนะทุกคน ป๊าด นะตั้งแต่มีต้นทานตะวันมีดอกทานตะวันนะฮะ เหมือนกับรังเขาจะใหญ่ขึ้นเร็วมากเลยนะฮะ เอาเป็นรูปหัวใจนะฮะ รังมิมเป็นรูปหัวใจนะเหมือนกับซุ้มหัวใจตรงนี้เลย
โอ้ตีท่องเสียงดังจริงเลย
<laughs>
บรรยากาศดีค่ะนะ หนึ่งสองสามสี่แรงๆ
นี่นะฮะที่มาของรังมิ้มขนาดใหญ่นะครับ ก็คือทานตะวันนะฮะ นี่นะโอ้คนดูนี่นะครับ เต็มเลยนะตัวมิ้มนะฮะ ตาเอตาเอเป็นไง เกสรน้ำหวาน ทานตะวันหวานใช่ไหมล่ะ มีนางรำใส่ชุดสีชมพูสวยงามมากเลยนะฮะ มาถึงแล้วนะฮะ
ซื้อวันนี้โอ้ไอไปดีต้นมือว่านเด้อ
โอ้สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ โอ้ชุดสวยงามมาอีกแล้ว ใครพามาเนาะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่งมาแต่วังเยี่ยม
อ๋อเหรอ
เออไปรับย่าพาแล้วก็เพื่อนย่าพามาจะมา
อ๋อ
จะมาเทศอะไรเปิด เอ่อพญานาคอะไรนี่แหละเออผมก็เลยไปรับมา
อ๋อเขาเรียกว่าสวดเสริมบารมีองค์ปู่พญานาคอ๋อแล้วก็จะมีการรำในระหว่างนั้นด้วยอย่างนี้เหรอฮะ
สวดเสริมบารมีเนาะอ่า ใช่ใช่สิบเก้านางรำ
สิบเก้านางรำ
ครับผม เอฟ ซี จากอเมริกาอ่าคุณแม่เพชรสมรไสยพร
อ๋อ อ๋อครับผม
อ่า
โอ้
มาสิบเก้านางรำ
สีสวย
ทางนู้นก็ ไปรับมาแต่บางเยี่ยมเนาะ
แล้วแล้วแล้วยาพารำด้วยไหม
ได้ครับ มาทุ่งนาพร้อมครับมีทุ่งนาพร้อม
ยาพาก็รำด้วยบ่
ย่าพาย่าพาก็จะรำ
อ๋อ
อ่าเพราะว่า เอฟซี สั่งมาอยากให้
ซีให้หลำ
ให้รำ
อ๋อครับผม
อ่า ให้ย่าพารำด้วย
ครับผม
ครับผม
เฮ้ยชมพูนี้มันสวยเนาะ ของเรามันจะเป็นชมพูบานเย็น แต่นี่คือชมพูแบบหวานสด
จะสิอ่านออกแล้ว
อือ
อ่าน พ่อฟื้นบอกเออให้พ่อฟื้นจด
สิบเก้านางรำนะฮะ
โตใหญ่กับมีได้เฮ้ยทางในคุณน่ะเธอกับทอดรองเท้ากับไปสันไทยนี่สันเดียวเบิ้ง เอากระเบิ้งมันน่ะก็ให้เบิ้งก็บ่ได้ให้ติดเดี๋ยวนี้ เออเพื่อต้มเบิ้งตัวเลยอันนั้นกระติกไว้เดี๋ยวมาเจอแล้วผู้ผู้บ่าวนั่นแหละ
อ่านะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาดูนะฮะมารับชมการรำกันเนาะนะครับผม
พัดเบิ้งล่ะแม่มาบักนี้แบบนี้แบบ
กำลังเลือกซื้อสบาย <laughs> อยู่ร้านป้าคำใสนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปหาย่าพากันต่อทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับย่า สวัสดีแม่แม่ทุกท่านครับ อ๋อนี่ได้บายสีมาด้วยป่ะ อ๋อนะทำบายสีมาเองด้วยเลยนะ เห็นบอกว่าวันนี้ย่าจะรำด้วย <laughs> อืมนะฮะ <laughs> รอดูย่ารำนะฮะส่วนแม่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 เนี่ยเคยเห็นบอกว่าจะมีการสวดใช่ไหมฮะ สวดมนต์เสริมบารมีองค์ปู่เนาะ อืมนะครับผม นะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะฮะร่วมบุญทอดผ้าป่าได้นะครับผมนะวัดแจ้งแสงอรุณนะวัดบ้านเกิดแม่นกนะฮะผ่านบัญชีของวัดโดยตรงนะฮะธนาคารกรุงไทยนะฮะเลขที่ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง สอง สาม นะฮะ เราจะไปทอดนะฮะวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับผมนะฮะ อีกอีกทีหนึ่งนะย้ำนะฮะ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า ห้า สองสองสามนะครับ อ่าอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เนาะนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะไปเอาเมจิกมาเติมหน่อยนะรู้สึกว่าอาจจะโดน แดดหน่อยเนาะนะครับผม ขึ้นได้เลยครับผมนะขึ้นขึ้นไปดูด้านบนนะไปเดินไปเดินลอดเลยครับ นะเป็นแม่แม่นะฮะจากบ้าน วังเยี่ยมนะครับผม นะใส่รองเท้าขึ้นไปแม่ใส่รองเท้าไปด้วยแม่ มันร้อนมันร้อน ครับ ปูทรายแล้วเดินสบายครับผมแต่ว่ามันก็ร้อนร้อนแดดครับผม
เตยไปไหว้ปูไปลูก มาแล้วมาเร็วขอพรปูก่อน
ตอนนี้แม่แม่ก็เดินไป ชมองค์ปู่นะที่ด้านบนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปให้นะครับ อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากชมคลิปย้อนหลัง นะครับอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง คลิปนะครับ